หน้าล้อหนึ่งแล้วก็หลังล้อ
เดี๋ยวคุณตำรวจหลุดคดีตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ โอ้สุดยอด โอ้สุดยอด
เฮ้ยไอ้คันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย
คันนี้เขาชอบมาบัมช่วยเพื่อนครับ
ใช่มันมากวนประสาทอะ
วิชั่นสีดำแดงอะ
ไล่ขาวเลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้
จอดรถอยู่รถผมพัง
นี่ใส่แม็กอะไรเนี่ยโอ้โห
แม็กอะไรวะ
คันขาวนี่ซ้ายแตกหมดยังอะ
คุณตำรวจชนครับ
โอ้ยโทษโทษภาพไม่ตรงอ่ะเราวาร์ปมากเลยอ่ะ
ฮะว้าอีกแล้วเหรอ
ใช่ มัน
แต่ภาพหนูเห็นชนอ่ะหนูเอาของซ่อมได้เปล่า
ได้แต่ว่าขอยางเท่าเดิมนะ
ครับ เฮีย
เป็นไรเนี่ย
อีเวน
หมิ่นประมาทตำรวจเรือขวาอย่างเดียวอ่ะเรือขวาอย่างเดียวฮะ โอ้ย
ชนครับชนชนชนครับ ถอยเลยครับถอยเลย
มันยิงไม่ได้ วาบวาบโอ้โห
คุณตำรวจครับค้างค้างอย่าเพิ่งครับ
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยโอ้ครับ
เขาชิดขอบสะพานตลอดเลยอ่ะล้อขวาผมยิงไม่ได้อ่ะ10 นาทีแล้วให้ทำไงดีอ่ะ
เขาต้องรอเขาพลาดอ่ะ
เขาไหลไปทีละ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทีละนิดทีละนิดเนี่ย
เขาอยู่ตรงไหนนะผมไปช่วย
อยู่ตรงไฮเวย์ออกเมือง เบี่ยงขวานิดนึง
เขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ขับมาเหมือนปั่นจักรยานอ่ะ
จากไกลอยู่ข้างบนหรือข้างล่างครับ
อยู่ข้างบน ใช่คันนี้แหละที่ขาวเนี่ย
ผมเห็นแล้วผมเห็น
อะไร ดูดิ โอ้โห
ผมปิดไม่ให้เขาเข้าขวา
<laughs> ดูดิ
ดูดิ
ร้อง
เอาเขาหาย
วาร์ปวาร์ป
ขับรถไปทางไหนเขาบังหน้าครับเขาตามหลังเมียนะ ถอยเลยครับ
<laughs> เห็นไหมกูไม่กล้าเล่นเลยอะ <laughs> มันด่าเลยอะ
ไอ้ผมไม่ได้บังหน้าด้วยนะตอนแรกอ่ะ
จริง
ผมขับมาปกติอ่ะผมอยู่เลนของผมอ่ะ
มันด่าเลย อันตรายคนเนี้ย
อยู่ข้างหลังเขาอ่ะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเรายิงได้อีกล้อหนึ่งก็จะปล่อยเคสละไม่อยากจับอะ
อะอะไรนะครับเรียกผมเหรอ
ให้เขาซ่อมไปให้เขาซ่อมไป แล้วก็ยิงสามล้อคืนแล้วไม่ยิงก็บัมเลย
กล่องครับกล่องเอากล่อง
ปล่อยเคสไหมเคสเนี้ย ฮะผมปล่อยนะถ้ายิงครบสี่ล้ออะ
มันต้องยิงสามดิใช่ไหม
จะมาทำคดีไหม
โดนไปสามใช่ปะครับ
ใช่โดนไปสามซ้ายหมดขวาล่างหนึ่ง
ทำเลยครับทำเลย
แล้วขวาบน
เกตก็เหลือล้อเดียว
อืม
ปวดหัว
เดี๋ยวดูอีกทีกัน
อยู่ข้างหลังเลยครับขับมาอยู่ข้างหลังครับ
จริงๆมันบอกว่าถ้ารถขยับไม่ได้หรืออยู่ในที่ที่นั่นมันจะยิงได้เลยนะยิงตัวคนอะแต่อันนี้รถยังขยับได้อยู่อะผมก็เลย ต้องทำไงกับเขาดีเนี่ย
เขาก็พลาดเดี๋ยวเขาก็พลาด
อะดิ จนใจเย็นตลอดก็ ใจเย็นอะ
<laughs>
สู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งสู้กลับไว้อะ
ข้างหน้าไงเขาต้องเดี๋ยวผมไปรอข้างหน้า
สไปแท็บได้ไหม
ไปแถวเลยอะ
<laughs> นิ่งๆนะเอาแว่นๆนะดูดิฉลาดอะ
โอ้ย เหลี่ยมโคตรจัดอ่ะ
เกินไปเปล่า
ทำไมผมดักไม่ได้อะ
จริง
ไม่ได้ขับไปจอดข้างหน้านี่ก็แค่ ไม่ได้ไปดักหน้าก็แค่จอดระหว่างทาง อ๋ออ๋อเสีย โอ้โหแบ็คเหลียวหลบเทเซอร์
วนอยู่แค่นี้แหละไม่ต้องไปไหนกันอะ
คุณจะชนทำไมคะข้างหลังอะชน
อะไรอ่ะเขาบอกผมชน ปากโคตรจัดอ่ะ
ต้องทำยังไงเนี่ย เออ ขับตามได้อย่างเดียว
รถเขาก็วาร์ปจัดด้วย
จริง ดูดิ
คนรู้มากอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไต่ไต่ขึ้นมาเลยไต่ขึ้นมาเลย อ๋อ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
วาร์ปจัด โอ้โห ไปกันเลยไปก่อนเลยครับ
มันยิงไม่ได้ ไอ้เหี้ย
โค้งโค้งหน้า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  โอ้โห
มันเข้าหลุมพอดีอะ ไอ้เหี้ยกูทำอะไรอยู่เนี่ย
เหลือหน้าขวาล้อเดียว
กูทำอะไรอยู่เนี่ยผบช่วยหน่อยผบ ทำไงดีเนี่ย
พอทำอย่างนี้เขาบ่น
เออ มาสุดๆละต้องเล่นตามมาตรการแล้วล่ะ
<laughs> ก็สู้ชีวิตมาก
อุ่นเละอุ่นเละปิดซ้ายปิดหลังเลย
ก่อนเลยครับไปก่อนเลย
ลงจากรถด้วยครับ
อ่ะทำไมไงครับมังรถเพื่อจะขับได้ไหม
ไล่แบบนี้
ถามครับจะขับได้ไหม
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
โอเคแตกแล้วนะ
ถามครับจะขับได้ไหม ได้ใช่ไหม มา
ไอ้เหี้ยโคตรดื้ออะ
ปังอ่ะ
โคตรดื้อเลยอะ
แตกยังอ่ะ
แตกแล้ว
เขาด่าไอ้เหี้ยโง่ด้วย <laughs> คิดว่าผมบอสจะจับเต็มเลย
แฟนเขามาช่วยนะคันขาว C8 อะด้านหลังอะ
ไม่มีปัญญาแล้วพวกมึงอ่ะจับกูไม่ได้ควาย
เอาอันนี้หมิ่นประมาทอีกแล้วเลย
เหี้ย
อันนี้ไม่ปล่อยเคสแล้วผมไม่ยอมละ <laughs> เปลี่ยนใจละ ไม่เปลี่ยนไม่ปล่อยเคสละ
ผมปั๊มเต็มที่แล้ว
ปั๊มดีปั๊มดี
จัดไป เต็มอัตราทำเลยได้ทำเลย <laughs> สงสารอ่ะ
จับเว้ย
เฮ้ยเก่าจังวะ
ยิงเว้ยลองสิโง่
อืมโอ้โห
โอ้โคตรเก่าอ่ะ
บังไม่ต้องยิงตัวรถบัมบัม
ไปไปไปอย่าเพิ่งปั๊มอย่าเพิ่งปล่อยความไปก่อน
<laughs>
ไม่ปล่อยให้ยิงแล้ววิ่งหนีดีกว่าปล่อยเขายิงแล้ววิ่งหนีดีกว่าผมว่า
เสียค่าพยาบาลเพิ่มไป
ปล่อยเขาวิ่งปล่อยเขาวิ่งปล่อยเขาวิ่งเดี๋ยวผมไล่
ปล่อยเขาวิ่งปล่อยเขาวิ่งไม่เอานะผมไม่จับนะไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับ
รับทราบครับรับทราบ
จับครับจะจับก็รีบจับ
ใช่ใช่
เอานี่ไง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 
ผมไปแล้วนะเคสอื่นนะปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปเถอะไปเร็วมาเร็วโอ้อย่าจับเขาอย่าปราบอย่าปราบมานี่
เคสอื่นยังไม่มีอ่ะ
<laughs> อย่าปราบเขามานี่ไอ้หนุ่ม
คนนี้ทำนี่นะครับทำเคสเลยครับ
ทำไมเราทำแบบนั้นนะบอกได้ไหมทำไมเราทำแบบนั้นนะ
เดี๋ยวรอดูครับว่า
ทำอะไรทำอะไร
หนึ่งด่าตำรวจสองขับรถชิดขอบฟุตบาท10 นาทีเนี่ย
อ้าวเออขับไม่ได้หรอ
แล้วตำรวจจะยิงยางยังไง
คุณไปถามตลอดที่เคยไล่เคสหนูแล้วยางหนูเหลือแบบนั้นเป๊ะๆเลยแล้วหนูขับแบบนั้นอะประมาณ20 นาทีแล้วหนูหลุด
อืม อืม
ทำไมเขาไม่เห็นเขาไม่ทำอะไรได้เลย
เอาก็หนูหลุดไง
เขาถ้าเกิดเขาบอกว่าอันนี้ ไม่ถ้าเกิดเขา ถ้าเกิดเขาบอกว่าอันนี้ว่าห้ามชิดขอบฟุตบาทหนูก็ไม่ชิด อันนี้ตอนหนูรอดหนูก็ทำต่อนี่หนูจะโง่ให้มันจับทำไมอ่ะ
งั้น เดี๋ยว
แล้วผมจอดดักหน้าแล้วคุณว่าผมทำไม
ข้างอ่ะ ฮะ
ผมจอดดักหน้าคุณผมไม่ได้ดักแบบเอาตูดไปชิดกับหน้ารถคุณด้วยผมแค่จอด
ดักหน้าข้างหลังดักหน้าแล้วจะไปยังไงคะ
ห่างๆด้วย ข้างดักหน้ายังไงครับ
คุณลองคิดสภาพความเป็นจริง ถ้าเกิดดักหน้าแล้วข้างหลังดักอยู่ข้างหลังอยู่แล้วจะขับยังไง
ถ้าคิดตามสภาพความเป็นจริงจริงๆดักหน้าได้อยู่แล้วครับเพราะว่าตำรวจไม่มีใครเขาขับตามหลังงั้นหรอกถ้าสภาพความเป็นจริงนะ
อุ้ยเฮ้ยมันก็ตึงเกิน คุณก็ทำพอดีแล้วก็จบเลย
น้องเขาเครียดนะนะไอ้ชาย <laughs> น้องเขาเครียดแล้วล่ะ
คุณถามว่าแล้วทำไม
ครับ
พี่คนนี้จับหนูอ่ะทำไมเขายังไม่เห็นอันนี้เลย ยังไม่เห็นดักหน้าหนูเลยยังไม่เห็นมันขับตามหนูตลอด
อะไรเอ่ย
ขับข้างๆจนหนูหลุดอ่ะ ขับไปเรื่อยๆน่ะ
นั่นเขาไม่รู้ไงครับ
เขา ก็ไม่ได้ท้องเขาคุยกับหนูดีจะตาย ถ้าเกิดเขาไม่พูดอะไรก่อนไม่ชนไม่อะไรอีก
ไม่อ่ะตอนแรกผมก็คุยดีแล้วนะ
ไม่ด่า
ไปละจู
เฮ้ยไอ้อย่าทิ้งกูดิ
ถูกไหมผมคุ ยดีๆกับคุณแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับที่ร่วมเคสนี้ก็
ครับ
อะไรที่เกิดขึ้นก็ผ่านแล้วผ่านไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเคสนี้ ผมไม่อยากให้คุณทำแบบนี้อีกเลยอะถ้าเกิดว่าคุณทำอีกผมขออนุญาตเข้าประชุมเมืองนะเรื่องนี้ผมจะไม่อนุญาตให้ขับทำแบบนี้อีก คงต้องมีกฎเพิ่มขึ้นมา
เอาแล้วมันเป็นกลยุทธ์ไง ถ้าเกิดมันขับ
วรยุทธ์ <laughs> วรยุทธ์
ไม่ได้หรอรถมัน
ตำรวจขับดักหน้าก็วรยุทธ์ตำรวจนะ
วรยุทธ์
เดี๋ยวขับข้างๆเพื่อไม่ให้ตำรวจยิงล้อ
ตำรวจก็ขับข้างหน้าให้ผู้ร้ายเบี่ยงหลบตำรวจ
คือ มันจะเป็นวิธีของเราที่ไม่ให้ยางโดนยิงล้อ มันคือความฉลาดของเราไม่ใช่ความโง่ที่เราจะไปขับตรงกลางให้มันโดนยิงล้อไง
อ่ะงั้นผมขับไปข้างหน้าคุณแล้วให้คุณหลบผมนั่นคือกลยุทธ์ของตำรวจอีกที
ปากกินชาโบ
ก็ครั้งแรกเขาขับไปดักหน้าคุณใช่ไหมแล้วคุณด่าเขาแล้วครั้งที่สองผมเลยวางแผนว่าจะดักหน้าดักซ้ายดักหลังแต่ว่าครั้งแรกอะคุณไปด่าเขาอันนี้คุณผิดนะ
คุณด่าตลอดทางเลยอ่ะ
เขาด่าผมตั้งแต่ตอนแรกแต่ผมไม่ถือสาอะไรแล้วก็เคสนี้อย่าหาทำอีกนะผมไม่ได้เครียดอะไรเลยแต่ผมตลกด้วยซ้ำ
ไอ้ผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ หนูจะทำ
แล้วก็เดี๋ยวเคสนี้ผมยกนะผมยึดของกลางมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวไม่ปรับไม่จับแล้วกันซ่อมรถเอาเองรับผิดชอบโอเคไปแล้วครับเจอกันครับ
โอเคไหมครับ
ทำ
พอใจไหม
ฮะ
พอใจไหมกับบทลงโทษโอเค
ครับ
ไป
ปวดหัวจัด
<laughs> โคตรฮาเคสอะ ตั้งแต่เป็นตำรวจมาแม่งเคสนี่ฮาสุดละแต่เมื่อกี้น้องเขาหลุดโลมาเลยนะแบบว่าด่าไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ยึดรถไม่ใช่เหรอ
เอาเลยคุยกันเลยแล้วกันผมไปละ โคตรฮา ไอ้เหี้ย
ปวดหัว